ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด ฝันว่าได้ซื้อของที่ตรงใจและถูกใจเฮา เพิ่นว่าตัวท่านจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรสหายที่อยู่แดนไกล โชคลาภในช่วงนี้บ่ค่อยมีนัก แต่ถ้าฝันว่าได้ไปซื้อของกิน เพิ่นว่าช่วงนี้คุณเองชอบหวนนึกถึงแต่เรื่องเก่าๆ มากระทบจิตใจของตัวเอง อาจเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพได้ โชคลาภพอมีบ้างแต่บ่มากนัก เลขนำโชค 54 53 51 58 83 86 87 82